สวัสดีค่ะ ตอนบ่ายๆนะคะวันนี้ก็บ่าย3 โมงตรงพอดีนะคะ ก็มาทำอาหารเตรียมปาร์ตี้เย็นนี้ค่ะ ก็สนุกสนานค่ะ ปาร์ตี้ก็จะมีทั้งหมด 11 คนนะคะ แล้วก็มาเริ่มรายการอาหาร เดี๋ยวก็มีรายการอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าพี่พิมพ์ทำอะไรบ้าง แต่นี้แวะมาทักทายน้องๆนะคะเผื่อบางคนคิดถึงพี่พิมพ์นะคะ ก็เลยมาคุยกันก่อน มาฟังเพลงของพอชกันนะคะ ของมันเป็นจะห่างเคียงแค่กันทุกเวลา คิดถึงเขาเนาะพอชเพลงเพราะสุดยอด นี่ค่ะก็เป็นหน้าตาของอาหารที่เตรียมไว้ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วพี่พิมพ์ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ หรือว่าจะเห็นพี่พิมพ์ร้องเพลง คิดว่ารักต้องอยู่ด้วยกันตลอดเติบโตจนไม่รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้แต่เธอจะทิ้งทุกอย่าง เดี๋ยวเจอกันนะคะ ที่ใดหากมันทำร้ายตัวเอง หากเธอหน้ากันมีพลันต้องล้มลงเจ็บ เพลงเพราะไหม